อร่อยอร่อย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มากินเคลปั่นเหมือนเดิม มีเคล มีแตง มีไอ้ฝรั่ง มีกล้วยค่ะ วันนี้เออไม่ได้ใส่มะเขือเทศ ปั่นผักในสวนเรานี่แหละค่ะ กินทุกวันนี่เพื่อนๆดูแตง <laughs> ดูแตง ดูแตงขาว โอ้โห ลูกเบลเลอร์เบลลา ปั่นผักที่ในในบ้านเรานี่แหละค่ะ กินทุกวัน เพราะเราจะเคี้ยวไม่ค่อยละเอียดเท่ากับที่เครื่องปั่นมัน แล้วก็กินปริมาณจะได้ไม่เยอะ เราก็เลยกินวันละแก้ว เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ผักผักที่เราปลูกเองเนี่ยปลอดสาร กินแล้วสนิทใจ กินแล้วชัวร์ๆว่าคุณภาพต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ